สวัสดีครับ สกายเทคชอป Presentation ในคลิปนี้นะครับจะนำเสนอในเรื่องของการทำ Active Test นะครับสำหรับเครื่องสแกน VC10 UCANDAS ตัวนี้นะครับ นะเรามาดูตรงนี้นะครับหน้าจอ เดี๋ยวนะครับผมย่อนิดนึงนะครับ โอเคนะครับตรงนี้นะครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อมาแล้วนะครับกับไอตัว UCANDAS นะครับที่เชื่อมต่อด้วยระบบ Wi-Fi กับคอมพิวเตอร์เราแล้วนะครับ แล้วเราก็รันโปรแกรมมาแล้วนะครับ ถึงขั้นตอนนี้นะครับ ในส่วนของเมนูการวิเคราะห์นะครับ ที่เราคลิกตรงรูปรถยนต์ แล้วก็วิ่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เลือกมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ไล่มาจนกระทั่งถึงหน้าตรงนี้นะครับ Trouble Code เนี่ยครับเข้ามา Powertrain แล้วก็เข้ามาที่เมนู Engine เครื่องยนต์แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับนะฮะก็พอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าตาตรงนี้นะครับ ขึ้นมาว่าให้อ่าน trouble code อ่านโค้ดลบโค้ดเนี่ยครับเข้าไปเมนูตรงนี้นะครับนะฮะ แล้วก็ถ้าจะดู data list นะครับ ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้เราก็จะมีการเข้าไปดู data list นะครับว่าดูยังไงนะครับ ในส่วนของ active test นะครับก็คือการเขาเรียกว่าการตัดสูบอย่างนี้ก็เรียกว่า active test คือการทดสอบการทำงานของระบบนะครับ เรียกว่าการ active นะครับ ให้มัน active ขึ้นมา ให้มันทำงานขึ้นมานะครับ โดยที่ยังไม่เกิดอะไรขึ้นจริงๆอะไรเงี้ยครับ คือจำลองเหตุการณ์ให้มันประมาณนี้นะครับ คือเรียกว่า active test นะครับ หรือ utility ตรงนี้ก็ จะเป็นในส่วนของการลงทะเบียนหัวฉีด หรือการ learning pump การ learning SCV นะครับ ก็เป็น utility แปลว่าช่วยเหลือนะครับ ส่วนในการ support นะครับ เพราะว่าในเรื่องของเครื่องสแกน OBD2 เองเนี่ย จริงๆ แล้วฟังก์ชันตรงนี้ ไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของ OBD2 Protocol ตั้งแต่แรกนะครับ ในเรื่องของ OBD2 เนี่ย จะพูดถึงเรื่องการปลดปล่อยมลพิษมลภาวะเนี่ยเป็นหลัก นะครับ นะผู้ที่กำหนดมาคือประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ส่วนในเมนูอื่นๆเนี่ยมาเพื่อเป็นประโยชน์ในการใช้งานของเครื่องวิเคราะห์ นะครับ ให้สามารถทำงานซ่อมแซมรถได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับ ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นความสะดวกขึ้นมานะครับ ซึ่งดีสำหรับช่างแล้วก็ผู้ใช้งานรถด้วยนะครับ เราจะเข้าไปดูในส่วนของเมนู Active Test นะครับว่าทำการ Active Test เนี่ยเราจะมีผลอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ อันนี้เราอยู่ที่รถ Toyota Hilux Vigo นะครับ ปี 2014 VN Turbo นะครับ เพราะนั้นในการทดสอบการตัดสูบเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ แล้วก็ เป็นเรื่องที่ทำแล้วอาจจะมีน่าจะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ Fuel Test Leak นะครับ ตัวนี้นะครับ Test the Fuel Leak ตัวนี้นะก็ทำแล้วก็จะมีประโยชน์พอสมควรนะครับ นะครับเมนูต่างๆขึ้นมาบางตัวเราก็ไม่รู้จักไม่คุ้นเคยเหมือนกันนะครับซึ่งเครื่องสแกน ตัวนี้อาจจะไม่ support เมนูตรงนั้นก็ได้เพราะว่าเมนูที่เขาขึ้นมาเนี้ยก็ลอกเลียนแบบเครื่อง original ของ ผู้ผลิตนะครับอย่างเช่นเครื่อง IT2 นะครับก็จะมีเมนูตรงนี้ขึ้นมานะครับในส่วนของ IT2 เองเนี่ยเขาทำฟังก์ชันเหล่านั้นได้นะครับ นะแต่ว่าต้องเป็น IT2 ของ Toyota จริงๆนะครับถ้าเป็น IT2 ที่ทำขึ้นมาเลียนแบบก็อาจจะทำไม่ได้เช่นกันนะครับทีนี้เครื่องสแกนตัวนี้ก็ทำมาเลียนแบบเมนูนะครับ บางทีเมนูต่างๆเนี้ยก็ใช้ไม่ได้นะครับซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรนะครับ นะฮะก็ไล่ดูมีอยู่2หน้านะครับ ลองดูในส่วนที่เป็นสาระสำคัญนะครับที่ทำกันบ่อยๆนะครับแล้วก็มีประโยชน์นะครับ เมื่อกี้เราเลือก เดี๋ยวนะฮะ ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ เราเลือกที่จะการตัดสูบนะครับ Control the select cylinder fuel cut ตรงนี้ถึงคือการควบคุมการตัดสูบนะครับนะในสูบที่เราเลือกนะครับ ก็คือจะทำการได้ตัดสูบได้ทีละหนึ่งนะครับพอคลิกเข้าไปก็จะเตือนอะไรขึ้นมามากมาย นะครับ โอเคทีนี้ในระหว่างตัดสูบเนี่ยเขาบอกว่าเราจะดูอะไรหรือเปล่านะเขาบอกว่า please select the relative data item to show the status when operating the activation หมายความว่าตอนที่เราตัดสูบเนี่ยเราต้องการดูอะไรนะครับ ก็แน่นอนครับต้องดู engine speed นะครับแล้วลองอาจจะคลิกดูตัวอื่นด้วยก็ได้นะครับว่าเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ ครับเราดูเมื่อกี้คลิกไปแค่อันเดียวนะครับคลิก engine speed ไปอันเดียวนะครับแล้วก็กด accept ไปเลยนะครับคือต้องการจะดู engine อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวนะ เรากด on ไปนะครับมันก็จะตัดสูบนะครับ เห็นไหมฮะจะวิ่งเห็นไหมตัดสูบแล้วสูบก็จะกระเพื่อมนะเครื่องยนต์จะสั่นนะครับถ้าเรานั่งอยู่กับรถเนี่ยเครื่องยนต์จะสั่นนะครับจนรู้สึกได้นะครับ ว่าทำการตัดสูบไปแล้วนะครับทีนี้เครื่องยนต์เห็นไหมตรงนี้รอบนี้สวิงมากเลยเครื่องยนต์ก็พยายาม control หรือจ่ายน้ำมันชดเชยให้มัน ได้รอบเดินเบาที่ดีที่สุดนะครับแต่ว่ามันก็ทำไม่ได้นะครับทีนี้มันมีประโยชน์อย่างไรนะครับสมมติว่ารถยนต์วิ่งมาเนี่ยมันมีอาการสั่นมานะครับ เราก็อยากรู้ว่าสูบไหนเนี่ยมันมีปัญหานะครับเพราะถ้าเราไม่มีการตัดสูบตรงนี้เราก็ต้องรื้อทุกสูบมาดูนะครับเราก็ดูว่า มันสั่นมาแล้วเราจะดูยังไงนะครับอันดับแรกเราก็ตัดสูบสมมติว่าตัดสูบหนึ่งปุ๊บพอตัดสูบหนึ่งแล้วเนี่ย มันสั่นมากกว่าเดิมแสดงว่าไอ้สูบหนึ่งเนี่ยไม่เสียสูบหนึ่งยังดีอยู่นะครับ นะ แล้วเราลองตัดสูบที่2พอตัดสูบที่2ปุ๊บเนี่ย มันสั่นเท่าเดิมแสดงว่าไอ้สูบที่2เนี่ยเสียมาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัดไปก็ไม่มีผลต่อการสั่นสะเทือน นะครับอันนี้ก็เป็นการเช็คง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเราจะ off ก็กดตรงนี้นะครับ ก็หยุดการตัดสูบนะครับ โอเค แล้วเราก็ back กลับไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นอีกอันนึงนะครับ ที่จะให้ดูคือตัวการทดสอบการรั่วนะครับ Fuel Test Leak นะครับ The Test the Fuel Leak ตัวนี้นะครับ กดไปแล้วนะครับ เข้าไปแล้วนะครับ ตรงนี้มีประโยชน์อย่างไรนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ กดเข้าไป next อีกนะครับ next ไปนะครับ เขาก็บอกว่าจะดูค่าอะไรหรือเปล่าตอนที่จะ test แล้วก็ดู engine speed นี่แหละครับ อันนี้เป็นพระเอกนะครับ จริงๆดูอันอื่นด้วยก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะทำให้การวิเคราะห์ยุ่งยากขึ้นไปนะครับ ก็ดูตัวนี้ พอขึ้นมาปุ๊บเขาจะขึ้นนี้รอบเดินเบาปกตินะครับ พอเรากดสตาร์ทปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันตอบสนองยังไง เห็นไหมรอบเครื่องยนต์จะขึ้นไปแบบทันทีทันใดเหมือนเรากดคันเร่งทันทีทันใดตอนที่จะเร่งแซงนะครับ ก็ขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 2,000 รอบนะครับ การทำลักษณะอย่างนี้มีประโยชน์อย่างไรนะครับ การที่เราเหยียบคันเร่งขึ้นไปทันทีทันใดเนี่ยมันทำให้ระบบต่างๆเนี่ยทำงานก็เรียกว่าจ่ายเชื้อเพลิง หรือว่าปั๊มเนี่ยจะบิ้วหรือสร้างแรงดันขึ้นมาแบบทันทีทันใดนะครับ ถ้าระบบเชื้อเพลิงนะครับ ระบบท่อทางต่างๆนะครับ มีการรั่วซึมตรงไหนนะครับ ก็จะเกิดก็ทำให้เรารู้ได้ว่าตรงนั้นรั่วซึมนะครับ รอบตรงนี้ก็จะไม่นิ่งแบบนี้นะครับ ก็จะมีการสั่นแล้วก็เพิ่มนะครับนะสมมุติว่าตัว SCV เองมีปัญหานะครับ รอบก็จะไม่ขึ้นมาแบบ 2,000 รอบในทันทีทันใด อาจจะค่อยๆขึ้นมาอย่างเงี้ยนะหรืออาจจะทำให้เครื่องยนต์สั่นกระเพื่อมกระเพื่อมขึ้นมาแล้วรอบไม่ถึง 2,000 รอบเนี้ยเราก็เข้าไปไล่เช็คได้แล้วครับว่าเกิดอะไรขึ้นตรงไหนนะครับนะอันนี้ในกรณีที่ตัว check engine ไม่โชว์นะครับ แล้วเราต้องการจะเช็คอะไรบางอย่าง อย่างเงี้ยก็ทำในส่วนตรงนี้ได้นะครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยไอตัวกล่องสมองกลเองเนี่ยจะมีการก็เรียกว่า self diagnostic อยู่แล้วนะครับ คือมันสามารถรู้ได้ว่าไอ้ส่วนไหนนะเกิด error นะครับ เกิดค่าที่ผิดเพี้ยนไปจากที่เขาตั้งไว้จากโรงงานนี้ก็จะเกิดไอ้ตัว fault code ขึ้นได้ เกิดไฟรูปเครื่องติดขึ้นมาได้ หรือไฟรูป ABS หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ติดขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนั้นก็ไม่น่าจะเป็นกังวลอะไรนะครับ นอกเสียจากว่าเราใช้ฟังก์ชันนี้นะครับในการดูค่าอย่างอื่นก็มีประโยชน์เช่นกันนะครับ โอเคนะครับนะก็ stop ไปก็กลับมาที่รอบเดินเบาปกตินะครับ ส่วนค่าอื่นๆเนี่ยบางทีทดสอบไปแล้วก็ไม่เกิดผลอะไรนะครับ ตรงนี้ทดสอบการตัดของ Signal Air อะไรเงี้ยครับ ก็บางทีก็ไม่เกิดผลอะไรนะครับ หรือทดสอบ EGR อย่างเงี้ยนะฮะก็อาจจะมีผลนะครับ ทดสอบเปิด EGR ไปเยอะๆ เครื่องอาจจะสั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องดูนะครับ นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูนะครับ ในส่วนของ utility นะครับ เมื่อกี้เรา back กลับมานะครับ ออกจากเมนูนั้นมาแล้วนะครับ ดูเรื่องของ utility นะครับ ที่บอกไว้ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ supply pump initial นั่นคือ running นะครับ running supply pump นะครับ แล้วก็ running SCV valve นะครับ running valve นะครับ running ในเรื่องของการ pilot นะครับ การฉีดของเชื้อเพลิงนะครับ ซึ่งก็ทำได้เช่นกัน ตรงนี้มันมีต่อไปนะครับ page down จริงๆ หลักๆที่ทำกันก็คือ running supply pump ตรงนี้เนี่ยครับ ที่เปลี่ยนปั๊มแล้วต้องมาทำการ running นะครับ ตรงนี้ pressure discharge valve check pilot quantity running valve clear ตรงนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ หลักๆก็จะเป็นตัวสักครู่เมื่อกี้เนี่ยนะครับ ตัว supply pump นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่ามีตัว running SCV valve นี่น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ running valve safe ตัวนี้นะครับ ใช้อยู่โดยทั่วๆไปนะครับ จะใช้อยู่ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ นอกนั้นเนี่ยแทบไม่ได้ใช้นะครับก็ต้องไปไล่เรียนรู้กันทีละตัวนะครับ ง่ายๆนะครับ วิธีที่จะเรียนรู้ในสิ่งพวกนี้นะครับ ให้ไปดูที่ Google นะครับ มีประโยชน์พอสมควรนะครับ แล้วก็ไปที่ Google นะครับ อยากจะเรียนรู้อะไรนะครับ พิมพ์คำนี้เข้าไปนะครับ อยากจะดูเป็นรูปภาพก็ดูตรงนี้ เดี๋ยวนะครับ มันอาจจะเพี้ยนๆไปนะครับ SCV นะครับ เราพิมพ์ SCV มันกลายเป็นเรื่องอื่นไปนะครับก็ต้องไล่ไปเนี่ยครับ Denso SCV Test Before Repair นะครับ ก็เข้ามาใกล้แล้วนะครับเนี่ย Diesel นะครับ Suction Control Valve อันนี้แน่นอนเลยนะครับเนี่ยเราสามารถเข้าไปดู YouTube ได้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เราไม่ได้ไปฟังเขานะครับ ดูแต่รูปเอาก็ได้นะครับ Toyota Common Rail Diesel System ตัวนี้ก็เข้าไปนั่งดูได้นะครับ เป็นรูปภาพเป็นอะไร เป็นแอนิเมชันทำให้เราเรียนรู้ได้นะครับนะตรงนี้เนี่ยก็ต้องเรียนรู้กันด้วยตัวเองในส่วนหนึ่งนะครับ ใช้ Google เข้าไปนะครับนะเพราะว่าเราอาจจะสอนได้ไม่หมดทุกเรื่องนะครับ เรื่องมันเยอะมากนะครับ โอเค เดี๋ยวนะครับ เมื่อกี้เราวิ่งเร็วไปหน่อยนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูในเรื่องของเมื่อกี้นะครับ เป็นเรื่องของ เราเข้ามาในส่วนแรกเมื่อสักครู่เนี่ยครับ มันเป็นเรื่องของ power train นะครับ ที่เกี่ยวกับระบบเกียร์อัตโนมัติ เครื่องยนต์ แล้วก็ cruise control ควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนถัดไปนะครับ ในส่วนของ chassis นะครับ ตัวนี้นะครับนะคลิกเข้าไปนะครับ เมื่อกี้มี ABS อะไรขึ้นมานะครับ Connect กับ ECU อยู่นะครับ ใช้เวลานิดนึงนะครับ ไม่นิดแล้วครับ นานเลย โอเคนะครับ ผมคลิกไปข้างหน้านะครับ จะได้เร็วขึ้นนะครับ ก็ขึ้นมา trouble code คืออ่านโค้ดนะครับ แล้วก็ดู data list ทำ active test utility เช่นกันนะครับ ขึ้นมาเหมือนกับไอตัวที่เราเข้าไปอยู่ในดูในเรื่องของ power train นะครับแต่ตัวนี้เราดูในเรื่องของ ไอตัว chassis นะครับ diagnostic หมวดวิเคราะห์ที่เข้าไปในระบบ chassis ก็คือ ABS VSC TRC ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ chassis นะครับ นะก็เช่นกันนะครับ ดู trouble code เนี่ยอ่านโค้ดลบโค้ด แล้วก็ดู data นะครับ ตัวนี้เลือกนะครับ กด accept ไป เป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับ การกดผิดพลาดก็ไม่เป็นไรนะครับ กด back ย้อนกลับมานะครับทำให้เราย้อนกลับมาได้นะครับ นะครับ ผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ ผิดเอาไว้เนี่ยเอาไว้เป็นครูนะครับ เราเรียนรู้มันได้นะครับ ตรงนี้นะเข้าไปดูก็ไม่มีผลอะไรต่อเครื่องยนต์นะครับนะเข้าไปดูได้นะครับ นะครับ back ย้อนกลับไปนะครับ จะดู นะครับนี้ นะครับ เราให้มันเร็วนิดนึงนะครับ ยังอยู่ในส่วนของแชทซีนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เรามาดูในส่วนของ Airbag นะครับ ผมย้อนกลับมานิดนึงตรงนี้นะครับ นะครับ ตรงนี้แล้วนะครับ เราย้อนกลับมานะครับ SRS Airbag นะครับ ตอนนี้เราเข้ามาในส่วนของ Diagnostic แล้วก็เมื่อกี้เราคลิกมาในเรื่องของ Body แล้วนะครับ ก็จะเข้ามาเห็นในเรื่องของ HL Auto Leveling ในเรื่องของ Immobilizer นะครับ แล้วก็ SRS Airbag แล้วก็ Telematic ตัวนี้ถ้าอยากรู้เป็นอะไรนะครับ Google ช่วยท่านได้นะครับ นะครับ คลิกเข้าไปก็ตรงนี้ก็ขึ้นมาเช่นกันนะครับ ก็ขึ้นมา trouble code กับ data list อันนี้ให้ดูแค่ 2 อย่าง อ่านโค้ดลบโค้ดแล้วดู data list นะครับ ในส่วนของ airbag เนี่ยจะไม่ให้ดูอะไรมากนะครับ Data list ก็ไม่มีอะไรโค้ดก็มีแค่นี้นะครับ โชว์โค้ด0เพราะว่าไม่มีโค้ด airbag อยู่นะครับ ไปเร็วนิดนึงนะครับ เราย้อนกลับมาแล้วเมื่อกี้เห็นไหมฮะ ย้อนกลับมาละ เดี๋ยวนะครับ ผมย้อนไปนิดนึงนะครับ เรามาอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ พอเราเข้าเมนู diagnostic มาเนี่ยเรามาอยู่ตรงนี้ไอ้ powertrain chassis body นะครับเนี่ยเราย้อนมาแล้วเมื่อกี้ย้อนจากเมื่อกี้มาเมื่อกี้เราเข้าไปที่ body เราย้อนมาแล้วนะครับ สู่ตรงนี้เริ่มที่จะเข้าไประบบต่างๆนะครับ ถ้าเราจะเข้าไปดูในระบบเครื่องกับเกียร์เข้าตัวนี้นะครับ ระบบ chassis ก็คือ ABS นะครับ แล้วก็ระบบ body ก็คือ airbag เป็นหลักๆนะครับ เข้าไปดูตรงนี้ ถ้าระบบสแกนออโต้ก็เข้าตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เราก็ back กลับไปเพื่อออกจากระบบเมนู Customize นี่ไม่มีอะไรนะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ เมนู Home นะครับเขาบอกว่าจะออกจากเมนูการวิเคราะห์ไหมครับ ถ้าออกก็ yes ไป โอเค ตรงนี้ตัดสินใจที่จะออกจากเมนูนะครับ แล้วเราก็ออกจากโปรแกรมก็คือกดรูปคนที่ถือกระเป๋าวิ่งเนี่ยครับ กลับบ้านแล้วครับ โอเคนะครับ exit ก็ exit ไปออก exit แปลว่าออกจากโปรแกรมนะครับ ก็ถึงหน้าตรงนี้หน้า ปกติที่หน้าคอมนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ น่าจะพอเข้าใจได้ระดับหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ